ผมลุงดำนะครับลุงดำเช่นเคยวันนี้ก็พามาดูเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าธุรกิจ แบบครอบครัวนะทำแบบว่าสามีภรรยา นะครับ สามีภรรยาทำวันนี้ลุงดำก็จะให้มาดูคอนโดนี่ครับดูคอนโดอย่างเดียวแล้วก็ดูการทำต่างๆเนี่ย ครับ วันนี้ดูช่างตัวจริงนะครับจากลุงดำครับ สวัสดีครับนี่ช่างครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ครับสวัสดีครับผม ครับชื่อเล่นชื่อกิ่งครับทำคอนโดดักปลาหรือว่าไอ้โง่ดักปลา
ชื่อกิ่งครับ ทำคอนโดดักปลา ครับ
ครับแล้วเราลุงดำจะพามาดูวิธีทางการผลิตนะครับ
เออ เรามีกี่ห่วงนะที่เราของเราทำแล้วแต่เรากี่ห่วงสิบห่วง
แล้วแต่จะสั่งครับ
แล้วแต่จะสั่งสั่งได้
ตั้งแต่ห้าถึงร้อยครับ
อันร้อยเอ่อนี่ที่ลุงดำบอกว่า สั่งได้ตามญาติลุงดำนี่เขาเรียกเอาเท่าไหร่ก็สั่งได้แต่การสั่งของเขานี่ก็ขึ้นอยู่ว่า ว่างไหม <laughs> บางทีเขาจะรับแบบลักษณะว่า ทำชุดนี้สามร้อย ชุดอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็สองร้อยชุด อย่างนี้ก็ สามร้อยสี่ร้อยชุดก็เรียกว่าทำเป็นชุดๆนะครับ ทีนี้เราเองเราก็บอกว่า บางคนก็สั่งมาว่าทำให้หน่อยนี่ให้หน่อยที่ลุงดำพูดไปบอกว่า บางทีมันทำไม่ได้ก็คือลักษณะว่าเขาทำงานเป็นระบบ เป็นระบบนะครับคือตัดเหมือนว่า ตัดทีหนึ่งก็ตัดเป็นชุดยาวเลยนะครับนี่ นะครับ ไม่ว่าทำแล้วก็เป็นชุดยาวมันจะมี ล็อกการทำงานการใส่ งาและการดัดเหล็กนะครับเดี๋ยวลุงดำก็จะพาไปดู โรงงานแท้ๆที่เราถามว่า โรงงานแท้ๆอยู่ที่ไหนทำยังไง นะครับทำยังไงโรงงานอยู่ยังไง นะครับเดี๋ยวลุงดำจะจะให้การทำงานว่าทำยังไงไปยังไงอ่ะทีนี้ช่างกิ่งนี่เขาเรียกว่า
ครับ
ลองลองแนะนำเรื่องเรื่องเรื่องเขาเรียกว่าเหล็กเหล็กเหล็กเป็นยังไง
อืมครับ
นะครับ เขาเรียกนี่เขาเรียกว่ามาดูดูที่เขาว่า เหล็กที่เราคัดสรรมาอ่ะเหล็กแต่ละอย่างมีความสำคัญยังไงอันนี้นี่
แต่ละอย่างจะขนาดไม่เหมือนกัน
เออ
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กเบอร์เก้าซึ่งมีขนาดขนาดเล็ก
เบอร์เก้า ขนาดเล็กนะ
ครับผม
และนุ่นนุ่นนุ่น
อันนี้จะเป็นเหล็กเบอร์แปดก็ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง
เออเออเออ
อันนี้คือเหล็กเบอร์เจ็ดก็จะใหญ่ที่สุดของทางร้าน
และและเหล็กเบอร์แต่ละเบอร์ทำทำเขาเรียกทำคอนโดหรือโง่คนละอย่างกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เด็กเล็กก็ทำอันเล็ก
อันเล็กเพราะว่ามันจะมีการอ่อนความอ่อน
อ่อนและนี่ไอ้ไอ้นี่ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ
นี่เหล็กเลดครับ
เรียกเลดนะครับนี่จะเหล็ก
เหล็กเลด ซึ่งไม่เป็นสนิม
ไม่เป็นสนิมทำอะไรทำอะไรบ้างเหล็กเลดเนี่ย
แต่จะมี ก็ทำได้ทุกอย่างครับ
ทำได้ทุกอย่าง
ครับอยู่ที่ว่าลูกค้าจะสั่งจะเอาเหล็กขนาดไหน
อ๋อเหล็กขนาดไหนทำได้นะครับนี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าใครสั่งลุงดำมาลุงดำก็จะมาบอกญาติลุงดำทำให้อย่างนี้แหละ
ครับผม
แต่ทีนี้สิ่งสำคัญมีข้อแม้ถ้าทำหน่อยเดียวอันเดียวทำไหม
ถ้าทำหมดอะทำหมดครับ
ทำหมดเลยนะ
ครับ
อันหน่อยเดียวก็ทำแต่มีข้อแม้ก็คือว่า รับเงินมัดจำก่อน พอเราตัดลวดตัดเหล็กคือมันตัดแล้วเสียเลยใช่ไหม
ใช่ครับตัดตัดแล้วตัดเลยครับเสียเลย
ตัดแล้วเสียเลยขอมัดจำประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่ครับ
เจ็ดสิบสมมุติว่าราคาร้อยหนึ่งขอเจ็ดสิบบาทก่อน
ครับผม
นะครับอีกสามสิบบาทมันจ่ายงานแล้วเสร็จอ่ะมาดูการทำลวด ลวดการขึ้นโค้งลวดยังไงตอนเอาลวดมา ไซส์นี่คือทำอะไรไซส์เนี่ย
ไซส์นี้คือทำความสูง
ความสูงว่าอันนี้นี่กี่เมตรกี่เมตร
เก้าสิบเซน นี่ความสูงเก้าสิบเซนครับ
เก้าสิบเซนนะ
อ่ะดูการรีดรีดเหล็กของเรา
รีดเหล็กเรา และการวัดเอ่อในการรีดเหล็กนะครับนี่ ในการรีดเหล็กนะครับนี่ อ๋อนี่รีดเหล็กนี่นี่นี่มีเครื่องรีดเหล็กนะครับนี่ นี่เครื่องรีดเหล็กเดี๋ยวลุงดำจะให้ดู นี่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 เครื่องรีดเหล็กของเขา นี่ครับรีดเหล็กให้ตรงโค้งแล้วครับเขาจะมีเทคนิคการรีด
โอเคครับผม เดี๋ยวไปพับ
พับเอาไปพับเอาไปพับหัวครับนี่พอได้รีดเหล็กแล้ว
พับหัวเหล็ก
เครื่องรีดเหล็กก็จะมีอุปกรณ์อย่างนี้นะครับนี่เป็นเครื่องรีดเหล็กแล้วก็ดึงให้ ให้เหล็กมันตรงนะครับนี่แล้วก็มีการพับหัว นะครับนี่พับหัวนะครับ พับนี่ขึ้นแบบเหมือนเราก่อสร้างนี่ นะครับ ช่างเก่งก็ทำนี่ครับนี่
เป็นลักษณะนี้
มันจะมีขนาดแล้วแบ่งล็อกกันมานะครับเสร็จแล้วโค้งนี่เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
นะครับโค้งเสร็จแล้วว่าเออพอหลังจากนี้เราไปไหนต่อ
แล้วก็เดี๋ยวเอาจะขายไปให้คนงานเราร้อยอีกที
อ๋อแต่นี่เราทำเดี๋ยวแต่เราจะทำว่าสามสิบโค้งสิบโค้ง
ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งว่าจะเอาขนาดไหน
อ๋อ อ๋อไอ้นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
นี่โต๊ะก็ดัดเหล็กครับ
ดัดเหล็กคือตัด
เอ้ตัดตัดเหล็กครับ
ตัดเหล็กให้มันได้เท่านี้
ได้ขนาดขนาดไซส์ของเขาแต่ละอย่าง
โอ้นี่เล็กนี่อ่ะพอลวดกลมๆมาจากตรงนี้นะครับ ก็ไปตัดตรงนี้ก่อนให้ได้ประมาณว่าตามที่ต้องการร้อย สองร้อยเซนนี่ หรือร้อยเซนนี่เท่ากันหมดทุกอัน พอตัดแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็มาดัดแล้วก็เป็นอย่างนี้เอาขั้นตอนต่อไป หลังจากนั้นเราได้เหล็กเสร็จแล้วทีนี้ก็ มาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับจะเอาให้คนงานร้อย
ให้คนงานมาร้อยร้อยร้อยอย่างนี้เสร็จแล้ว
ร้อยอย่างนี้เสร็จแล้ว
เออ
อ่าแล้วก็ขึงเย็บ
ถึงเย็บนะครับนี่
ใช่
นี่
ขึงเย็บ
ถึงเย็บแล้วก็มีการขึงก็มีพอร้อยเสร็จแล้วก็ขึงอย่างนี้ นะครับนี่
ก็จะมีการขึงเย็บเย็บด้านข้าง
เออขึง นะเย็บด้านข้าง
เราจะหน้าอาอยู่
นะพอขึงแล้วก็มาเย็บด้านข้างสีแดงนี่ครับ
ใช่ครับสองสองฝั่ง
สองฝั่งสองฝั่งนะครับ
ครับผม
อ๋อเย็บด้านข้างสองฝั่ง
สองฝั่ง
พอสองฝั่งเสร็จแล้วปั๊บ
ก็เป็นการเจาะงาก็คือด้านนี้เลย
เป็นการเจาะงาเอามาดูเจาะงาเจ๊อะไรครับเจ๊เจาะงา
เจ๊แพรค่ะ
เจ๊แพรเจาะงานะครับนี่ เจาะงาเจาะยางงาคือแต่ก่อนตรงนี้มันก็จะเป็นเรียบนะครับ
ใส่งา
เป็นเรียบยาวเลยเขาเรียกพื้นนี่มันเรียบจะมีตะข่ายยาวอย่างนี้ นะครับ ยาวเนี่ย พอตะข่ายยาวนี้เขาเจาะงาก็คือเจาะงาเนี่ย เจาะรูงานี่การเจาะงาเจาะไง เออ ตอนวาดแรกๆคือเจาะเขามีนับไหม
ถ้าเกิด มีมีมันแล้วแต่จ้ะเอา
เอาเอางาเล็กงาใหญ่ใช่ไหมมีแบบไหมหรือเรา
ใช่ใช่ กะเอาเอง
กะเอาเองนะครับพอเวลานี่ก็เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญก็จะนับนับตาไหม นับ
ก็ตอนแรกก็จะนับ
นับตา
อ่าตอนแรกนับแต่เราทำชำนาญแล้วเราก็ไม่นับแล้ว
ทำนานไม่นานก็กะกะเอาก็ใช้ได้ดูดูดูงานหนึ่งกับงาสองงาสามทำยังไงแล้วก็กะกะเอานะครับนี่เขาเรียกผู้เชี่ยวชาญแล้วครับ
ใช่ ใช่
นะครับพอผู้เชี่ยวชาญทำแล้วก็ต้องต้องดูว่าตรงข้ามตรงข้ามเราก็สลับกันใช่ไหม
ใช่สลับ
สลับงานหนึ่งงาสอง
ใช่
หรืองาสามเว้นหนึ่ง
เว้นเว้นสอง
แล้ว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 แต่ว่าเราทำรอบอะไรใช่ไหม
ใช่
ใช่คอนโดอะไรรอบอะไรครับ
คอนโดอะไรตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็งาเว้นไว้เท่าไหร่
งาถ้าเกิดเป็นงาปลาถ้าเว้น
ไอ้ไอ้นี่ตัดตัดทำไมอ่ะ
มันมันมันเกิน <laughs> มันเยอะ
อ๋อมันเยอะเขาจะมีการตัดและแต่งงาด้วยครับ คือเนื้อมันนี่เขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเขาจะดูว่า ถ้างาเกินงาเยอะเขาจะแต่งออกให้งามันปลามันเข้าง่ายขึ้นนะครับ นี่ผมการันตีลุงดำการันตีว่า เอ้าใครจะมา ท้าแข่งในจังหวัดสุพรรณบุรีหรือใกล้เคียงเนี่ยนะ ผมว่าเจ้านี้แล้วปลาติดดีที่สุด นะจากประสบการณ์ลุงดำเนี่ย เอาอย่างลุงดำก็ห้าสิบกว่าแล้วนะ เออห้าสิบครึ่งครึ่งแหละ แล้วทีนี้เขาบอกว่านี่ลูกหลานนี่เก่ง เก่งจริงๆนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นงาสามห่วงสี่ห่วงหกห่วง งาตะภาพอะไรต่างๆมีเลย นะครับ นี่ ลุงดำก็เอาจากทางนี้ไป ลุงดำก็ไปดักเหมือนกันนะครับ เวลาทำพลาดหรือขาดมา ก็มาให้ลูกหลานนี่แหละซ่อมตรงนี้ นะครับ และสิ่งสำคัญก็คือสีมือ สีมือกะสีมือและก็หนึ่งคือความละเอียดอ่อน ถามว่าใครๆก็ทำคอนโดได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือ เขาพิถีพิถันยังไงนั่น นะครับ บางคนการตัดงาทิ้งเนี่ยอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเขาใส่งาเสร็จแล้วเขาบอกว่างามันเยอะจัด งามันไม่แหลมเข้าไม่ดี เขาก็ต้องตัดงาออกอีกนะครับ งาออกเพื่ออะไรให้มันได้องศาได้จังหวะบางคนก็ไม่ตัดทิ้งไปเลยก็มี นะครับนี่เขาเรียกว่า ความชำนาญแล้วเขาเรียกว่าขึ้นอยู่ที่อาจารย์นะ ขึ้นอยู่แต่ ขึ้นอยู่แต่ผู้เชี่ยวชาญว่าเขาทำยังไง ไม่ใช่ว่าคอนโดเหมือนกันหมดทุกคนไม่ใช่แหละครับ อาคอนโดนี่คล้ายๆกัน แต่ปลาจะติดดีไม่ดีขึ้นอยู่นี่แต่ลุงดำยกสองนิ้วสองโป้ให้เลยนะครับ การันตี ว่า วิสาหกิจชุมชนหรือชุมชนแบบว่าวิสาวิสาหกิจแบบครอบครัวนะ พ่อแม่ลูกเขาเรียกว่าสังคมแค่นี้พอแล้วก็มี ลูกบ้านเอางานไปเดินนิดหน่อย นะครับตรงนี้ แต่สิ่งสำคัญเขาจะทำแค่ครอบครัวพ่อแม่ลูกและครอบครัวอยู่ อยู่อย่างนี้เขาเรียกว่างานไม่ขาดนะครับ จะเป็นการดักดักไอ้ดักปลาทะเลมีไหมเอาไปส่งปลาทะเล แถวปลาทะเลส่งไงส่งที่ไหนปลาทะเลก็ทำครับเอาลองลองกิ่งลองมาอธิบายว่าเชือกมันต่างกันยังไง
อืม อันนี้เชือก
เออต่างกัน
เชือกตัวนี้จะมีชุบน้ำยา
ชุบน้ำยา
ที่หนาและแข็งกว่าครับ
เออ แข็งกว่าใช่ไหม
ครับแล้วจะอยู่ทนกว่า
และ แล้วดูยังไงว่าชุบน้ำยาหรือไม่ชุบน้ำยา
ก็ เนี่ยมันจะมีความหนาของมัน
ความโอ
พูดพูด้
ความหนาของตัวนี้ครับ
ความหนาของตัวเชือก
ความหนาของเส้นนะครับนี่เขามีชุบน้ำยา
ครับ เชือกจะแข็งแข็ง
ลงทะเลได้ไหมนี่ลงทะเลได้ไหม
ลงได้ลงได้ครับ
ลงได้และและเท่ากันแต่ไม่ชุบน้ำยาก็ไม่ชุบน้ำยากับชุบน้ำยาต่างกันใช่ไหม
ครับครับ
ราคาแพงไหมชุบน้ำยาแพงไหม
ราคา ไม่แพงครับ
เกินกันเท่าไหร่ถ้ามัดหนึ่ง ถ้า
ก็ประมาณ
เกินกันเยอะไหม
ไม่กี่บาทครับ
เออไม่กี่บาทเขาเรียกว่าอะไร
แต่เราก็จะเหมือนว่า
ชุบน้ำยาจะเหนียวกว่าเนาะ
เหนียวกว่าแข็งกว่าหนากว่า
เออแข็งกว่านะครับอืมอืม มันจะมีหลายเกรดหลายไซส์นะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะทำ
อยู่ที่ว่าลูกค้าว่าชอบแบบนิ่มหรือว่าชอบแบบแข็ง
ชอบแบบนิ่มไหมครับ
ถ้าอย่างนี้คือแข็งแต่ว่ามันจะหนา
ครับ แข็งและหนาครับ
ครับครับ
และถ้านิ่มก็
ก็จะทน
ก็จะทนกว่าใช่ไหม
แต่ถามว่า คนบางคนเขาชอบแบบนิ่มๆปลาเข้าเข้าเยอะดี
ถ้าเข้าเยอะ
ใช่ครับ
แต่ไม่ทน
ไม่ทน ครับครับมันจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็เลยเปรียบเสียเปรียบนี่
อันนี้มันแข็งปลาไม่ค่อยเข้า
นะครับนี่
จะทน
นี่ คนเขาถามลุงดำบอกว่าการทำคอนโดทำยังไงปะได้ไหมซ่อมได้ไหมทำเล็กได้ไหมห้าห่วงหกห่วงได้ไหมแต่ทีนี้การทำห้าหกห่วงก็คือลักษณะว่า ราคามันจะต่างกันเยอะนะครับเพราะเวลาเหมือนเรา ทำงานอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้ที่ห่วงนะสามสิบไหม
ครับผม
สามสิบห่วงนี่เขาจะตัดทีเดียวร้อย สามร้อยกว่าชุดเนี่ย ได้ผ้าแล้วก็จะตัดทีเดียวปูดสามร้อยกว่าชุดร้อยกว่าชุดสองร้อยกว่าชุดเนี่ย เวลาเราให้เขาทำห้าห่วงหกห่วงก็ต้องมาตัดอีกรอบหนึ่ง นะเพราะ เขาเรียกว่า เชือกเราจะมาเป็นขดเป็นมัดใช่ไหม
ใช่
มัดใหญ่ๆเลย มัดใหญ่ๆหนักกิโลนะมัดหนึ่งนะ
สิบสี่สิบห้าโลมัน
สิบสี่สิบห้าโลเป็นมัดใหญ่ๆแล้วก็ต้องมัน
มัดหนึ่งถ้าเราตัดตัวนี้ไปแล้วเราจะตัดตัวอื่นไม่ได้เลย
โอ้นี่นี่นี่ความสำคัญว่าเราตัดตัวสมมติเราตัดสามสิบห่วงแล้วเนี่ยมันจะไปตัดอย่างอื่นไม่ได้มันจะมีเหลือเศษเหลืออะไรไม่ทำไม่ได้
ก็สมมุติว่าเราใช้ไม่หมดเราก็ต้องเอาไว้อย่างนั้นแหละ
มันจะเละ ไว้อย่างนั้นโอ
จนกว่าจะมีล็อตล็อตใหม่มา
้เออ ถ้าเราทำห่วงเล็กสิบห่วงก็มันจะเป็นชุดของเขา ถ้าเราทำกี่ห่วงก็เป็นอย่างนี้แต่ สิ่งสำคัญก็คือนี่แหละ ดึงคล้ายกันแต่ทำงา ทำงาปลาและการแต่งงาปลาแบบเขา ตัดนะนะเขาไม่ได้เต็มนะนี่ เขาตัดงาออกเลยนะ งานี่นี่ตัดงานี่มันจะแหลมเป็นทางอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่คือนี่แหละสิ่งที่ว่า ปลาเข้าต่างกันเวลาเราเห็นงาก็คืองาไม่ใช่ครับ นี่เราดูอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยเขาจะตัดตรงนี้ออกมานะจากลุงดำตัดนี้ออกมา นี่ออกมา ลุงดำก็ก็ศึกษาจากเขาอีกทีหนึ่งนะครับนี่ แต่สิ่งสำคัญก็คือ เนี่ยลูกเนี่ยคนนี้เก่ง เก่งจริงลุงดำก็ได้วิชาจากนี้มานะครับมาทำแล้วก็ ก็ ทำเองแล้วก็มาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับสิ่งสำคัญคนที่เป็นแล้วนะ เขาจะไวมากเขาคำนวณด้วยเหมือนเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าเขาเรียกพรสวรรค์นะพรสวรรค์นี่ก็คือ ทำทำมาเป็นสิบสิบปีนะไม่ใช่ว่าเพิ่งทำสามวันสองวันอย่างเงี้ย นะครับ นี่ทำ สองวันสามวันแล้วมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่เตรียมส่งแล้วใช่ไหมไหนเรามาดู นี่เตรียมส่งใช่ไหมนี่
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เสร็จแล้วใช่ไหม เตรียมส่งนี่เตรียมส่งแล้วครับ
อันนี้เหลือแต่จูงงาส่วนอันนี้เตรียมส่งครับ
นี่นี่อ่าอ่าอ่าอันนี้อะไรนะ
อันนู้นบนบนโต๊ะบนโต๊ะบนโต๊ะ
นี่เตรียมส่งครับ
เดี๋ยวนี่เตรียมส่งอันนี้เตรียมส่งอันนู้นก็เตรียมส่งเสร็จแล้วบนโต๊ะแล้วให้ดูครับนี่
แล้วก็บนโต๊ะบนโต๊ะ บนโต๊ะ
นี่ครับคนที่เขาเรียกว่า ปลาหรือตะข่ายนี่ออกมากที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ลุงดำการันตีนี่แหละ แล้วก็ดักดีที่สุดนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นข่ายเล็กข่ายใหญ่ความสูงทำไมเป็นสีแดงอ่ะ
อันนี้เป็นตะข่ายสองเส้น
ข่ายสองเส้น
เขา ทางนี้เขาเรียก
ดักอะไร
บ่อกุ้งบ่อกุ้งเขาต้องการนะ
โอ้นี่ตะข่ายบอกกุ้งดักกุ้งมาเช็คหรือดักกุ้งไง
บ่อ
จับปลาซิวได้
อ่านี่ดักดักกุ้งในบ่อบ่อกุ้งครับที่ว่าเอาย้ายย้ายบ่อ
ดักกุ้งในบ่อ ย้ายบ่ออ๋อนี่เกี่ยวกับบ่อกุ้งย้ายบ่อหรือดักปลาจริงก็ได้ดักอะไรก็ได้
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ตะข่ายนี่ทำไมมีตะข่ายสีดำเล็กด้วย มันดักอะไร
อ๋อ อันนี้คือสีดำ สีดำสามเส้นตะข่ายสามเส้นสีดำ
อันมันมันมันสูงกี่เมตรกี่เมตร เป็นสี่เหลี่ยมสูงกี่เมตรเราเรา
นี่สูงเจ็ดสิบเซนนะความสูง
อ๋อเจ็ดสิบเซนครับนี่ดักอะไรนี่ดักอะไร
ก็ ดักได้เหมือนกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าน้ำตื้นดักน้ำตื้นได้
อ๋อวาดักน้ำตื้นสูงกี่เมตรกี่เมตร
ครับ
นี่ครับนี่เตรียม
อันนี้ความสูงสูงแค่เจ็ดสิบเซน
ครับนี่เขาเรียกวิสาหกิจชุมชนทำแบบว่าครอบครัวนะครับนี่เตรียมส่งเยอะเลยครับนี่
นี่แบบแบบแบบพับราบครับ
ส่งทีหนึ่งก็ตกประมาณล้นรถกระบะนะครับ ใครที่อยู่ไกลๆต่างจังหวัดถ้าโทรหาเขาไม่โทรหาลุงดำแล้วมาสั่งที่นี่
ครับ
เขาเรียกว่า ถูกกว่ากันเยอะเพราะเป็นผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่
ใช่ครับ
อ่าเอาลวดมาเลยพอลวดมาได้มาแล้วก็กลายเป็นคอนโดหรือไอ้โง่อย่างนี้ นะครับสิ่งสำคัญนี่แหละถูกที่สุด ไม่ว่าจะขึ้นงาทำงา นะครับเขาจะขึ้นเองทำเองทุกอย่างเลยนี่ การทำงานเขาถามว่าลุงดำพามาดูหน่อยสิว่าการทำยังไงบางคนก็สั่งสองงาบางคนก็ สั่งงาตรงงาอะไรทีนี้การทำมันจะมีเขาเรียกว่าโค้ด โค้ดการทำงานเนี่ยอย่างเงี้ย นะบางคนก็งาตรงกันสองอันมันก็ชนกัน บางคนก็งานี่เว้นหนึ่งใช่ไหมแล้วตรงข้ามนี่ก็เว้นใช่ไหม และบางคนมันบางบางอันเขาเรียกจะมี เขาเรียกตรงนี้พอนี้หนึ่งงานะสองงาเนี่ยตรงนี้เขาเรียกห้องนี้เขาเรียกห้องฟรี ห้องฟรีเขาเรียกว่าห้องขัง ขังปลาให้อยู่กับที่ไม่ได้แล้วก็มา หนึ่งงาสองงาเหมือนกันนะครับแต่ละช่างไม่เหมือนกันนะ คือว่าแตกต่างกันก็ตรงนี้แหละ และแตกต่างกันคือการตัดตาเนี่ย นะครับนี่ แต่ลุงดำการันตีให้เลยบอกว่านี่ชุดนี้ดีที่สุดในการทำ ทำรอบทำไซทำไอ้โง่คอนโดไม่ว่าจะเป็นดักกุ้งดักปลาไม่ว่าจะเป็นดัก ทำจนดักตะภาพน้ำก็ทำได้นะครับนี่ นะครับนี่ ทำดักวิสาหกิจชุมชนแถวนี้ก็คือรักว่า ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับนี่ นะครับส่งโรงงานส่งที่ไหนใครใช้ก็ไปส่งหรือมารับเองก็ได้ครับส่งอาจจะ จะถ้าใกล้ๆก็ส่งได้แต่ไกลๆผมว่ามารับเองเขาจะ เอ่อไม่มีเวลาไปส่งให้อย่างใต้เอ่ย ชุมพรอย่างเงี้ยชลบุรีต่างๆที่คนหาปลาต่างๆดักบ่อกุ้งของตัวเองหรือดักกุ้งไปเทสอะไรอยู่ที่นี้ นะครับนี่ สิ่งสำคัญที่สุด นี่ มาดูโรงงานมาดูการผลิตแต่พวกสั่งทำนี่มันก็ ก็เหมือนแบบว่าเขาตัดนี่เป็นชุดใหญ่ๆเลยนะ พอไปสั่งตันนี่หน่อยก็ต้องรอหน่อยนะครับนี่ แต่ รับแก้งานไหม แบบคอนโดพังเขาบอกคอนโดพัง รับยากและแก้ยากเลย
รับ ซ่อมยากครับ
คันนี้เขาจะขึ้นใหม่เสมอเอาของใหม่เขาว่านะ
ทำง่าย
ง่ายกว่า
และที่นี่สั่งใหม่เขาว่า
กว่า
ได้ครับ
เอาเออสั่งใหม่เขาว่านี่ โรงงานผลิตเองขายเองนะครับและราคาเป็นกันเองนะครับ ใกล้ไกลยังไงหรือชอบราคาเท่าไรหรือยาว ร้อยห่วงสองร้อยห่วงหรือสิบห่วงอะไร ติดต่อสอบถามได้เลยเนี่ย จากเจ๊กับเฮียนี่สองคนอ้าวเจ๊ชื่ออะไรเจ๊อะไรนะ
เจ๊แพรจ้ะ
และนุ่นชื่ออะไร
จริงๆครับ
เอาบอกเบอร์โทรเขาเลย บอกเบอร์โทรมา
ครับโทรติดต่อครับสีแพรคอนโดศูนย์แปดเจ็ด
เออ
ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์สามสี่ครับ
เออนี่เอาใหม่เบอร์โทรใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ่า ครับ
อ่ะ เอาเบอร์โทรใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ด
เออ
ศูนย์ศูนย์ห้า
เออ
ศูนย์ศูนย์สามสี่
อ่าไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนอยากได้โทรถามเจ๊ก็เลย นะครับแต่ลุงดำการันตีว่า สีมือดีจริงๆสีมือเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไข่ในหินเพิ่งพบเจอนะครับใครๆก็ทำเป็นทุกที่ก็เหมือนกันแต่เคล็ดลับก็คือการใส่งา เคล็ดลับก็คือการตึงเนี่ย นะครับเราไม่ละเอียดละออนะช่องว่างแต่ละช่องว่างมันเป๋ไปเป๋มาก็มีนะ แต่การใส่งาในปลาจะติดดี ใส่งาตะภาพยังไงใส่ปลาเล็กยังไง
อยู่ที่การวางงาน
ใส่กุ้งยังไง
ป่าจะเข้าดีไม่ดีอยู่ที่การวางงาน
ฮะ
ป่าจะเข้าดีไม่ดีอยู่ที่การวางงานครับ
นี่ เออนี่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 แหละเคล็ดลับปลาเข้าไม่ดีอยู่ในการวางงาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่แหละสำคัญที่สุดว่าทำไมว่าร้านนี้ขายดีที่สุด นะครับ ถ้าขายดีไม่ดีไม่ ไม่เนี่ยลูกค้าหรือร้านค้าเนี่ย จองเป็นไม่ช้าก็ส่งไปแล้วนะรถหนึ่งนะนี่ก็เหลือรถนี้ยังไม่ได้ถึงรถก็ เตรียมตัวจะส่งอยู่แล้วนะครับนี่ นะครับ นะครับนี่ขายดี ใครอยากรู้อะไรหรือเรื่องกับคอนโดหรือเรื่อง ไอ้ไอ้โง่หรือต่างๆนะครับ โทรเบอร์ที่เขาบอกไปนะครับ นั่นแหละ คุยเลยว่าจะเอายังไงหรือพ่อค้าร้านค้า ต่างๆนะเขาเรียกว่าผู้ขาย เจอผู้ส่งเขาเรียกว่าผู้บริโภคเจอผู้ส่งโดยตรงเลย
ขายทั้งปีและส่ง ขายทั้งปีและส่ง
อ่าบอกขายทั้งปลีกทั้งส่งเลยครับนี่ นี่นี่นี่มาเลย ถ้าสมมติสั่งเยอะๆนี่มันก็ลดได้นะครับถ้าสั่งน้อยๆมันก็เรียกว่า บางทีมันก็ยังว่าแหละเนาะเสียเวลา เขาทำทีหนึ่งก็เป็นร้อยสองสามร้อยกว่าชุดนะครับ เต็มรถกระบะคันหนึ่งอะสั่งสั่งมา ใครอยากแถวขอนแก่นอุดรชุมพรต่างๆก็มา มาครับมามาดูตรงนี้นะครับ เออมาดู แล้วก็สั่งได้ครับโรงงานมาเองไม่ใช่โรงงานก็เรียกว่าวิสาหกิจครอบครัวนะครับแบบว่าครอบครัวพ่อแม่ลูกทำนะครับนี่ แต่ประสบการณ์ เป็นสิบปียี่สิบปีนะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับอ่ะสวัสดีลูกค้า
ครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีลูกค้าเจ๊แพรเนี่ย สวัสดีครับจากลุงดำครับผมติดตามแล้วก็โทรที่เบอร์เขาบอกนะครับ อยากได้อะไรยังได้ได้เหนียวห่างกี่โลหรือห่างกันกี่เมตรกี่เซน ตามสบายเลยครับสวัสดีครับ การันตี เต็งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ